สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูแอบดูน้องเหมียวกินอาหารนะคะ วันนี้นุกมาค่ำหน่อยนะคะ เพราะว่านุกลางานหนึ่งวันแล้วนุกก็ไปทำธุระสำคัญนะคะ แล้วก็ แล้วเสร็จธุระก็ บ่ายนะคะ บ่ายพอแดดมันร้อนนุกก็เลยมาช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เอามาให้น้องแมว ที่โรงเรียนก่อนนะคะ แล้วก็เลยไปหาน้องหมาที่ทุ่งนา อืม เนี่ยค่ะ เขาก็อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนุกก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่นานะคะ ที่เมตตาอาหารไว้ให้ ทางน้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเมตตาน้องก็ได้นะคะ นุกยินดีเป็นสะพานบุญให้มากๆเลย เพราะว่า น้องก็ มีจำนวน หลายจุด ก็เยอะอยู่นะคะ อืม ถ้าใคร มีจิตศรัทธาอยากเมตตาน้องๆ นุกก็ยินดีนะคะ ก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ นุกก็มี ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ก็ทัก ไลน์ นุกได้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนุกก็จะไปหาน้องหมาก่อนนะคะ วันนี้นุกก็ กลับค่ำแน่นอนนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับมืดนะนะคะ ก็ประมาณหกโมงกว่านะคะ คือถ้าไปหาน้องหมาตอนกลางวันเนี่ยอากาศมันร้อน น้องจะไม่ออกมากินนะคะ นุกก็เลยต้องมาช่วงนี้ค่ะ ช่วงแดดอ่อนประมาณสักห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมากินนะ เขาจะออกมากินกันนะคะ ถ้ามาแดดเปรี้ยงๆเนี่ยนุกก็เข้าใจนะคะว่า เขาก็คงไปหาที่เย็นๆนอนนะคะ เขาก็ไม่ได้คงไม่ได้มานอนรอเราที่ตรงถนนตรงแดดๆตรงนี้นะคะ นะคะก็ น้องก็ได้กินนะคะ น้องก็ได้กิน นุกก็ไม่ค่อยจะได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายหรอกค่ะ เพราะว่าต้อง ต้องดูแลเวลาเขากินด้วยค่ะ ไม่ให้เขาแย่งกันกัดกัน แล้วก็คอยเติมอาหารให้เขาอะนะคะ อาจจะเสียงดังจ๊อกแจ๊กหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นุกทำคลิปอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นุกถ่ายคลิปแล้วก็นุกมาตัดต่อที่โรงเรียน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ